โอเค วันนี้ก็ขอกล่าวสวัสดีกันทุกคนนะผมก็กลับมาพบกันเดิมกับ DVG Channel กันผมแล้วก็กับเกม Minecraft เกมผมแมปมีชื่อว่า mowgli Hunting ในเช่นเคยผมแล้ววันนี้ก็มาอยู่กับน้องหมา นะครับผมแล้วก็ผมและน้องหมานะครับผมวันนี้ก็จะไปเหมือนเดิมครับล่าสัตว์เหมือนเดิมเนาะไปโอเคฉันจะไปล่าสัตว์นะ ฝากเฝ้าบ้านด้วยนะ ฝากด้วย โอเคครับผมแล้วนี่อะไรมันคืออะไรน่าสนใจผมก็ปิดไปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวอะไรเมื่อกี้ อ๋อแกะเนาะ โอเค เราก็เหมือนเดิมเนาะเราจะไป ล่าพวกหมูเหมือนเดิมเนาะ โอ้ออกมาตรงนี้มันหิมะเลยนะเนี่ย เราจะโผล่ที่หิมะเลยนะเนี่ย โอ้ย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  อีกไม่กี่วันเองนะครับผมก็คริสต์มาสพอดีนะครับผมเทศกาลคริสต์มาสเนาะ ไปต่อเลยครับผมไปเรื่อยๆ เฮ้ยเมื่อกี้ทำไมแบบเป็นแบบมืออย่างเงี้ย เดี๋ยวเอาใหม่ใหม่ดิออกเข้าใหม่ก่อน ก็ยังชั่วหน่อย โอเค โอเคมากันต่อ มาต่อ แถวนี้หมูน้อยนะ แถวนี้หมูน้อยนะนี่ โอเค ก็จะไปตามหากันต่อนะครับ เราว่าเราหลงทางกลับบ้านไปแล้วนะเนี่ย ว่าเราหลงทางกลับบ้านไปแล้วนะเนี่ย อ๋อ นี่ไง ทางกลับบ้านเราอยู่นี่นี่เอง เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นสะพานนะครับผมไอ้ตก โอเค ไปตรงนู้นเลย มาแล้ว มาแล้วเหรอ ก็โอเคครับผม มีฝั่งไหนอีกปะเนี่ย อ๋อ เจอแล้วดีเลย มาให้ฉันล่าแกซะดีๆ เจ้าหมูน้อย มานี่เลย มาให้ฉันล่าแกซะดีๆ มาให้ฉันล่าแกซะดี ฉันบอกให้แกไปนู่นไงไหม เฮ้ย มี2ตัวเลยเว้ย มาดิ มาดิ เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ อ้าว เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ แม่ หนีไปได้เหรอ อ้าว เฮ้ย มันบอกให้แกเฝ้าบ้านใช่เปล่า คนละตัวกันเปล่าวะ มานี่เลย มาให้ฉันล่าแกซะดีๆมา เฮ้ย เลี้ยงกี่ตัวดีมะเนี่ย เฮ้ย สงสารมาเฮ้ย หมาจรจัดด้วยเว้ย งั้นก็ อ่าฮะ เจ้าหมาน้อย ฉันรับเลี้ยงแกแล้วกัน ฉันจะเลี้ยงแกทั้ง3ตัวเลยก็แล้วกันนะ ฉันจะเลี้ยงพวกแกทั้ง3ตัวเลยแล้วกันนะ หวัดดี อ้าว ไป กิน ฉันเลี้ยงพวกแกเลยแล้วกันนะ เอาไป กิน โอ้ย เห็นพวกแกบ่อยมากเลย ฉันว่าไหม คนดูเห็นพวกแกกันทั้งพาร์ทเลย ตามมา ตามมา มา มาเลยทั้ง2ตัว ตามมาเลย มาเข้าบ้าน นี่เจ้าหมาน้อย ฉันขอแนะนำนะ ฉันเรียกพวกเพื่อนเธอมาแล้ว มาเข้ามา เข้ามา โอเค พวกนายก็มีเพื่อนแล้วแหละ สร้างเถอะ เดี๋ยวนะ แบบเราว่า โอเค ที่เหลือเราก็มาต่อ เดี๋ยวจะทำเนื้อให้พวกแกกิน โอเค เดี๋ยวจะทำเนื้อให้พวกแกกินเอง มากัน เดี๋ยวฉันจะทำเนื้อสเต็กให้พวกแกกินนะ พวกนายมีเพื่อนแล้ว ขอบดีใจด้วยนะเจ้าน้องหมา โอเค โอเค ใส่ตรงนี้ไปเลย เอานี้ไปเก็บด้วย
ว่ายังไงครับผม
เอานี้ไปเก็บด้วย ทำเนื้อหมูก่อนนะ แล้วทำสเต็กให้พวกแกกินเอง ไม่ต้องห่วงพวกสเต็กกำลังทำอยู่ ไม่ต้องห่วงนะพวกนายสเต็กกำลังจะทำอยู่อย่าไปเฝ้าบ้าน จะให้พวกแกเฝ้าบ้านเข้าใจ เฝ้าบ้านอย่างตรงนี้แหละ นั่งนั่นแหละ โอเค โอเคพวกนายรอแป๊บนึงนะสเต็กใกล้เสร็จแล้ว รอแป๊บหนึ่งนะเพื่อนรอแป๊บหนึ่งนะพวก สเต็กใกล้เสร็จแล้ว รอแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งเข้าใจอยู่นะว่าแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งก่อน แย่แล้วไฟจะหมด โอเคเพื่อน โอเค ใกล้หมดแล้วอะไฟใกล้หมดแล้ว โอเคเมื่อไฟใกล้หมดแล้วก็ให้ทุกคนนะครับผม โอเคไฟหมดแล้วหมดแล้วไม่เป็นไรใส่ต่อไปได้ โอเคพวกนายรอแป๊บนึงนะสเต็กใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้วรอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งก็ยังดีนะเพื่อน โอเค รอแป๊บหนึ่งนะพวกนายสเต็กใกล้เสร็จแล้วพวกนายมีทั้ง3ตัวเลย ดีไหมหมาจรจัดเนาะช่วยมูลนิธิหมาจรจัดสักหน่อยก็คงดี โอเคพวกนายเดี๋ยวฉันจะให้พวกนาย กินสเต็กเองนะสเต็กชั้นเลิศ โอเคสเต็กเสร็จแล้วเอาไปคนละชิ้นเลยนะเอาไปคนละชิ้นไปเอาไปคนละชิ้นคนละชิ้นคนละชิ้น คนละชิ้นเอาไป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 ให้หมดเลยเอาไปให้หมดเลยเอาไปให้หมดเลยเอาไปกินเลยให้หมดเลย ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งไม่ต้องแย่ง งงไงเอาไปกิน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 ให้หมดเลยเอาไปกินให้หมดเลยเอาไปกินให้หมดเลยไปเอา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 ไป เอาไปให้หมดเลย อร่อยปะล่ะ ฮะ อร่อยใช่เปล่าฮะ โอเค ฮะอร่อยใช่ป่ะล่ะฮะ อร่อยก็บอกได้นะ ฮะว่าไง โอเคครับผมก็คงมีประมาณนี้นะผมก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาไปกินไป ใครจะกินอีก โอเคครับ ก็ คง มีประมาณนี้แหละเนาะ เอา จะไปกินเปล่ามีใครจะไปกินบ้างโอเค ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผม ก็โอเคครับผม โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์ยับผมก็โอเคครับขอบคุณที่ดูนะครับ ครับผม